ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดเขาไกรลาส อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาหลังจากไหว้พระทำบุญเสร็จก็มาถ่าย รูปถ่ายวิวสวยๆสักหน่อย บนยอดเขา สวยงามมากๆ มองเห็นตัวเมืองหัวหินด้วย กำลังชมวิว ตัวเมืองหัวหินยามค่ำคืน บรรยากาศสวยงามมากๆครับ ตอนนี้อยู่บนยอดเขาวัดเขาไกรลาส อำเภอเมือง เอ้ย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โรงแรมติดทะเล โรงแรมติดทะเล บรรยากาศดีมากเลย
โอ้โห
มองเห็นเมืองวิวหัวหิน ล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วก็ทะเล สวยมาก โอ้ยพระจันทร์โผล่ขึ้นมา